ไอเพชร
ก๊อกก๊อกก๊อก
ไอเพชร โอ้ทำไมครับทำไมครับ
ก๊อกก๊อกก๊อก
มีคนมาหาน่ะ ใครอะ ใครวะ
เฮ้ยสวัสดีตอนเช้า
เฮ้ยแกเหรอเฮ้ย
ใช่
เป็นไงมั่งที่กรุงเทพ
ก็ ปกติดีอยู่ไม่มีอะไรมาก
แล้วพ่อแม่อยู่ยังไงอะ
ก็ อยู่ที่บ้านก็สบายดี
สบายไหม เฮ้ยดีเลย มายังไงเนี่ย จะบอกนะว่าเดินมา
มาทางเรือ
แถวนี้มีเรือด้วยเหรอ
มี
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะพาไปสมัครงานนะ
โอเค
ไปเร็ว ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมา
บล็อกบล็อกวับ
บอกบ๊อบจะ warp ได้ไงเอ้ยมัน warp จริงว่ะโอ้ผมเป็นหุ่นยนต์ผมก็ต้อง warp ได้สิครับ หุ่นยนต์ล้ำสมัยจริงๆเลยมัน มาเร็วมาเร็ว จะว่าไปแล้วฐานะที่บ้านเป็นยังไงบ้างอะรวยจน
ก็ครึ่งหนึ่งกลางๆ เข้าใจปะเนี่ย
อือหือเข้าใจเข้าใจครึ่งๆกลางๆ
จะพีทำไม
อ้าวแกหล่นเองไม่ใช่เหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาสมัครงานนะครับเขากำลังขึ้นมาอยู่ครับ
จะใครตี
บอกบอก นี่ครับคนนี้เลยครับ สวัสดีหนู
หนูมาขอสมัครงาน
อ๋อได้ได้ได้ อายุเท่าไหร่ล่ะ
12
โอ้ดีเลยก็ทำงานให้ดีๆนะ โอ้ งานแรกคืออะไรครับ อ๋อ งานแรกนั่นก็คือเผาไม้ข้างล่างให้หมดมันเป็นไม้ที่ใช้ไม่ได้แล้วไปกันเถอะ อุ้ยเจ็บไหมนั่นอ่ะโอ้ยเจ็บเหมือนกัน
ไม่อะ
ที่กรุงเทพเป็นไงบ้าง รถติดไหม
ติดอยู่นะ มักจะตื่นสายบ่อย
ทำก่อนเลย
บอกชอบวัดตลอด
แกเผาอัน
อ้อ
แถวแรกนะเป็นไงบ้าง
งานอยู่นะ
อุ้ยอุ้ยบอกบอก บอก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 มานี่บอกบอก บอกบอกมานี่ บอกบอก จะตายไหมนั่นน่ะลงมา
เป็นหุ่นยนต์ไม่ตายอยู่แล้วบอกบอกอะ บอกบอกคุง
มันตายไหมนั่นน่ะ
ไม่ตาย
จริงนะ
จริงฉันไม่เห็นมัน
อุ๊ย
เมื่อกี้ฉัน
บักบัก
เมื่อกี้ เห็นบล็อกบล็อกไปหาแกอะ
บอกบอกตายแล้ว
ไว้อะไรให้บล็อกบล็อก10 วิ
เราต้องทำงานศพให้บอกบอก
งานแรกเสร็จแล้ว
อย่าพึ่งสิฉันยังทำไม่เสร็จเลย ฉันขอทำบ้าง
เออ ลามไปหนึ่งบล็อก
ฉันขอทำบ้าง ใส่กล่องมาของทั้งหมด
ใส่ตั้งนานแล้ว
เขาบอกว่าจะให้เงินเดือนเราด้วยล่ะ แต่ตอนนี้ฉัน ไม่รู้จะทำยังไงดี พูดไม่ถูกแล้วตอนนี้
อืม ไปหาลุงก่อน
บอกตายจะทำไงดี
มีงานไหนให้ทำอีก
ใช่ลองไปถามลุงดู เดี๋ยวลุงเขาก็คงบอกให้เองอะ ลุงก็ใจดีจะตาย
เหรอ แล้วเมื่อไหร่เงินเดือนจะได้
ก็ประมาณน่าจะพรุ่งนี้แหละ
อืม
อุ้ยติดไฟ
ทีหลังทำบันไดที่มันดีกว่านี้นะ บริษัทน่ะ
เอาก็ลุงเขาทำของเขาเองอะ
ลุงครับ
โอ้ตกลงเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงครับ <laughs> มีงานไหนให้ทำอีกครับ
งั้น ต่อไปก็คือ ไปปิด เครื่องปั๊ม นมนะ
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ยังไม่เสร็จเลย
ก็เร็วๆสิ
โอ้ย ก็ได้
อื้อหือโคตรลาม แล้วมันจะไปยังไงล่ะเนี่ยอันเนี้ย
ไหน เดี๋ยวฉันทำให้มาเร็วฉันทำเป็นนะ มันมีรถไหมอ่ะ ไม่มีเราก็ต้องเดินลงไปแหละ
อือหือ อ่ะนั่น
นี่ไงรถ
ไม่ต้องแล้ว ปิดอยู่แล้วนี่
เอาแล้วรถหายไปไหนแล้วล่ะ
ปิดอยู่แล้วนี่นะ
ฮะ
ลุงบอกว่าให้ไปปิด
งั้นเราก็เปิดแล้วกัน
สวิตช์
โอเค ลุงเขาอาจจะแบบเบอร์ นี่ตรงนี้มีรถอยู่นะ ฉันเอารถให้ เธอ เดี๋ยว มันขึ้นยากอ่ะ งั้นไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนเลยแล้วกัน
เดี๋ยวก่อน
มันลงได้อย่างเดียวนะ ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดเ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 อาไว้เปิดเอาไว้ นี่ไงรถมายันข้างบนแล้ว เดี๋ยวทีหลังก็จะใช้รถคันนี้แหละ
ยากจังเลยนะลุง
ใช่
เอา ไม้อันนี้ล่ะ
เดี๋ยวมันก็เผาเองอ่ะ
แล้วลุงคนนี้ทำไมเดินไปเดินมา
อ๋อเขาเป็นแบบพวกแบบ ลูกจ้างแต่ว่ามันถึงเวลาพัก ลุงครับ ผมทำเสร็จแล้วครับโอ้ดีมาก ต่อไปจะไปเล่นอะไรก็ได้แล้ว เย้ ไปเล่นกันเถอะยาฮู ทำไมวันนี้เราตกแล้วไม่เจ็บเลยนะ ผมจะดีใจเกินเหตุน่ะ
ไม่รู้สิ ฉันอยากไปร้านตัดเสื้อ
อย่าเพิ่ง เดี๋ยวรอเงินเดือนออกก่อน แล้วเธอจะได้ซื้อ
โอเค วันนี้ร้านปิดเหรอ เงียบจัง
วันนี้ร้านปิด
แต่ทำไมคนอยู่
ก็คนอยู่ไง ยาฮ่าเย้เฮ้ว้าวเฮ้ยไอเพชรพอแล้วพอแล้ว ทำไมครับ แกน่ะเล่นถึงเช้าเลยนะ
ก็มันสนุกนี่
จริงเหรอครับ
นี่มันเพิ่ง 6 โมงเองนะ
มันสนุกเนี่ยครับ
เอ้ย ไม่ใช่สิ
ก็มัน6 โมงจริงๆอ่ะ6 โมงเช้าอ่ะ
เออใช่
เราเล่นตั้งแต่5 ทุ่มเนี่ยนะ
ลุงนี่มั่วจริงๆ ไปเล่นข้างนอกเถอะ
ลุงเดี๋ยวผม จะไปเอาเงินเดือนก่อนนะลุงไปเลย
เดี๋ยว บัก
บักคืออะไรเหรอที่กรุงเทพเขาเรียกว่าบักเหรอ
เปล่า มันแหลก
แหลกคืออะไรเหรอที่กรุงเทพเขาเรียกว่าแหลกเหรอ
เราเลิกเป็นเพื่อนตั้งแต่วันนี้
ไม่
ไป
ไปกันเถอะเดี๋ยวพวกเราจะได้เงินเดือนละคนละ10 มรกต เย่จะได้ซื้อเสื้อให้พี่พิมพ์แล้ว เอาเสื้อเก่าฉันไปใช้ไหม
ไม่ดีกว่า
รบหน่อย เฮ้ยอยู่ดีๆมันก็มืดแฮะ ทำไมวะ มันก็เช้านี่ แปลว่าเมื่อกี้นี่ตี 5แน่เลย ลุงครับไหนครับเงินเดือนโอ้โหผมไม่ต้องบอกแล้วครับผมได้มาแล้วเงินเดือน ยาฮ
มนุษย์เงินเดือน
ูเย้ เอาไปเลย
มันไม่ได้นะเรียกเปลี่ยนเนี่ย
อ้าวนี่เอาเงินเดือนไป เอา จะได้ไปซื้อเสื้อแล้วพี่พิมพ์ โอเคเดี๋ยวฉันไปเอาเงินเดือนของฉันก่อน ฉันรู้อยู่แล้วว่าตัวเธอนั้นไม่สามารถ ทำอะไรได้อีกแล้ว
เพราะ
ขนาดปีนยังไม่ได้แล้วจะให้ทำอะไรอีกไปร้านขายเสื้อกันเร็ว วันนี้ร้านเปิดแล้ว ยาฮู แต่ฉันก็ไม่ได้ ดีใจมากมายเพราะว่าบอกตายแล้ว เร็วเร็วเร็วเข้าไปเร็ว
รอ
โอ้เสียงอะไรน่ะ
เออ ลืมไปเลยว่าเธอชื่ออะไร
ฉันชื่อเพชรจ้านะ เธอล่ะเธอ
เออ
เอ้ยขอโทษ เธอชื่อชิม เอ้ย
ชิม
<laughs> เธอชื่อพิมพ์ใช่ไหม
ใช่
อีอี
ลุงคะ
ทำไมเหรอ
มาขอซื้อเสื้อฮะ
ได้ได้ได้ อยู่ในกล่อง
ทำไมต้องซุบซิบล่ะลุงมีอะไรปะเนี่ย
ไม่ เอามรกตใส่เข้าไปในนั้น
กี่บาทคะ
10มรกตเอ้ย5มรกต
ตบเลย ทำไมลุงแปลกๆนะ ต้องการลูกบอลไหม
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ขอโทษขอโทษ
หรือว่าลุงโกง
เฮ้ยมาเร็วๆ ใครเขาจะโกงเสื้อล่ะ4อย่างเขาขาย5 บาทนะเว้ย
เอาออกไม่ได้บัก
ฉันออกได้แล้ว ยาฮูตึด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  เย้ ลุงครับผมได้เงินเดือนมาด้วยแล้วครับนี่ครับ10 บาทโอ้โห
กดผิดอีกแล้ว
ขอโทษครับ เอ้ยงั้นฉันขอนอนกลางวันนะ
สงสัย อะไรนะ
เฮ้ยซุบซิบอะไรกันวะอ๋อไม่มีอะไรครับ
จบแล้ว